ครับก็สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ นี่ก็อยู่ที่คลองจระเข้นะครับ มากับรอก arrow ครับวันนี้ รอก arrow ง่ามอัคคีนะครับ ก็ผมก็จัดคู่ให้อยู่นะครับรอก arrow ง่ามอัคคี แล้วก็จะเป็น ง่ามอินดี้นะครับอินดี้ท็อปนะครับกับอินดี้ธรรมดา มัดแรกครับ นัดแรกครับ นิลไซส์สวยครับ ครับตัวแรกครับ รอก arrow นะครับกับง่ามอัคคีนะครับ ขอถ่ายรูปก่อน ไม่โดนครับ ปลาจีน ครับ เพี้ยนครับ
ปลาจีนครับ
เฮ้ย นั่นนะ โอ้
แสดงว่าบ่ลอยมันลอยยางมาอยู่ป่าลอยอยู่
ถือปลายังวุ่น
เพี้ยน
ตกมาถึงปลาจีนเนี่ยมั้ง พูนปลาจีนลอยอยู่สามตัวแม่นบ่ ครับ